ขอเชิญท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาในองค์พระแม่เจ้ากวนอิม พระโพธิสัตว์หยกขาว สูง 5 เมตร 70 เซน เป็นหยกขาวล้วนนำมาจากประเทศจีน ประดิษฐานที่โรงเรียนนวดตอกเส้นสีไพรอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้นักเรียนพุทธศาสนิกชน หรือ ผู้ที่ศรัทธาในองค์พระแม่เจ้ากวนอิมได้มาสักการะบูชา นำพาปฏิบัติ ให้พ้นทุกข์ โดยทางโรงเรียนได้ก่อสร้าง พื้นที่พร้อมหมดแล้ว ตอนนี้ก็ยังเหลือ อยู่เพียงแค่ปูหินอ่อนรอบๆองค์พระแม่เจ้ากวนอิม ซึ่งจะใช้งบประมาณ นะครับ 500,000 กว่าบาท แต่ส่วนองค์ เจ้าแม่กวนอิมนี้ก็ได้ทำพิธีมาตั้งแต่ปี 2560 แล้วก็ได้ประดิษฐานอยู่นานแล้วยังไม่ได้ เข้าที่ เมื่อเดือน เมษายนนี้ก็ได้ย้ายองค์พระแม่เจ้ากวนอิมเนี่ยลงมาที่กลางสระน้ำ เพื่อให้สง่างาม เป็นที่ ปฏิบัติธรรม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่อธิษฐานจิต เป็นที่สวดมนต์สักการะบูชา นี่ก็เป็น งานที่ ยกองค์พระแม่เจ้ากวนอิมลงมาที่กลางสระน้ำ 400 ตารางเมตร ก็มีประชาชน ทั้งคนจีนคนไทยนะฮะ ได้ร่วมใจกันมา วางศิลาฤกษ์ยกองค์พระแม่เจ้ากวนอิมขึ้น นะ ก็สมบูรณ์หมดแล้วนะครับนะตอนนี้เราก็เหลือเพียงการปูหินอ่อนนะตั้งแต่องค์พระแม่เจ้ากวนอิม ลงมาถึง ทางเดินแล้วก็จะมีการตกแต่งให้สวยงาม ประดับโคมไฟ ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพนะเสาไฟ หรือไฟโซลาร์เซลล์นะ หรือจะเป็นเจ้าภาพหินอ่อน นะก็ได้นะครับก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ที่ธนาคารธนาคารที่แจ้ง ใน ภาพนะครับ องค์พระแม่เจ้ากวนอิมนี้เป็นสามพระพักตร์มันเป็นปางสามพระพักตร์ นะก็เกือบจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแหละ นี่เราก็ เป็นที่ชื่นอกชื่นใจของพี่น้องชาวอุทัยธานี ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ สถานที่แห่งนี้ ได้สร้างเป็นโรงเรียนสอนนวดตอกเส้นสีไพรบนพื้นที่ 26 ไร่ มีนักเรียนทั่วโลกนะทั่วประเทศไทยมาเรียนตอกเส้น นะ ก็ได้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่สักการะบูชา ถ้าท่านใดที่ประสงค์นะประสงค์จะร่วมบุญ ก็สามารถที่จะ โอนเข้าบัญชีโดยตรง นะช่วง ระหว่าง ปี 2566 นี้ ก็จะเสร็จหมดสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มใจนะอันนี้เราก็ปูหินอ่อนมาถึงขั้นนี้แล้วนะ เนี่ยก็เหลือยังทางเดินนะก็พยายาม ทำให้สมบูรณ์ที่สุด อันนี้ก็หินอ่อนนะครับ 400 กว่าตารางเมตร และอีกส่วนหนึ่งนะ หินที่เหลือจากการปูองค์พระแม่เจ้ากวนอิมแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาปูตรง อันนี้ปูนะที่ปูลายหินอ่อนนะ เราจะมาปูตรง องค์พระอีกนะนี่เราทำถนนเข้าไปที่องค์พระแม่เจ้ากวนอิมแล้วก็มาปักตรงองค์พระ นะที่มีพระพุทธรูปยืนบนหินช้างหนัก54 ตัน ตรงนี้เราก็จะปูหินอ่อนเช่นเดียวกันนะ ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพร่วมบุญในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญครอบครัวผาสุขนะมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองทุกท่านด้วยเทอญ